ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายอิจิสไตล์ประจำวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันเลยครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงของเที่ยงวันนี้ อะไรยังไงสะเทือนทัพช้างศึกทีมชาติไทยเมื่อโค้ชจีนลั่นประโยคเด็ดถึงทีมชาติไทยอิชิอิจะว่ายังไงเมื่อบารังโกอีวานโควิชนะฮะหัวหน้าโค้ชทีมชาติจีนคนใหม่ออกโรงประกาศลั่นผ่านสื่อจีนชนะไทยสถานเดียวเท่านั้นพร้อมกับยกย่องทีมไทยเป็นทีมที่มีความสามารถจำเป็นจะต้องเพิ่มเกมรุกที่ดุดันในการเข้าโจมตีไทยเป็นทีมที่มีความสามารถนะเราได้วิเคราะห์เกมล่าสุดกับทางด้านของเกาหลีใต้รวมถึงนัดที่แล้วที่เราชนะพวกเขาแล้วเราจะเล่นโดยที่ใช้แนวรุกที่ดุดันกว่าเดิมอย่างแน่นอนสำหรับทางด้านของมาสตาอิชิอินะฮะหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมจะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยบุกไปเยือนทีมชาติจีนแมตช์ชี้ชะตาศึกคัดบอลโลกโซนเอเชียที่สนามเซินหยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์ประเทศจีนในวันที่ 6 มิถุนายนนี้ซึ่งเกมนี้เป็นแมตช์ชี้ชะตาในการเข้ารอบ 3 คัดบอลโลกเอเชียของทัพช้างศึกทีมชาติไทยในครั้งนี้เลยทีเดียวนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรก็ถือว่าประกาศศักดาและก็ประกาศสงครามกับทีมชาติไทยเต็มตัวเลยนะ ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแฟนของอันทานอยช็อกเมื่อทางด้านของมาโน่โปรกิ้งประเดิมนัดแรกพ่ายคาบ้านนะโดยมาโน่โปรกิ้งนะฮะอดีตกุนซือทางด้านของทีมชาติไทยประเดิมคุมทัพฮองอันฮานอย นัดแรกเข้ามารับงานคุมทีมต่อจากด้านของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองปรากฏว่ามาโน่โปรกิ้งนำทัพทีมรวมซูเปอร์สตาร์ของเวียดนามพ่ายแพ้คาบ้านให้กับทางด้านของเวียดเทล FC ไป 1-2 เซตส่งผลให้สถานการณ์ในตอนนี้ที่ตั้งเป้าหมายในการล่าแชมป์วีลีกกลายเป็นเรื่องยากในทันที จากความพ่ายแพ้ดังกล่าวทำให้พวกเขาเนี่ยอันดับหล่นไปรั้งอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนมีแต้มตามหลังนำดิน FC มากถึง 11 แต้มโดยเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ 5 นัดในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าทางด้านของแฟนๆเวียดนามจะว่าอย่างไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ไทยลีกสะเทือนอย่างแน่นอนด่วนเลยนะบุรีรัมย์เปิดฉากเจรจาคว้านิโคลัส มิเกลสัน โดยการนี้กระแสมาแรงเป็นอย่างมากนะฮะเมื่อทางด้านของทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ดีกรีแชมป์ไทยลีก9สมัยร่วมวงในการล่าตัวลูกโซ่นิโคลัสมิเคลสันวิงแบ็คขวาจอมบุกจากทางด้านของ OB โอเดนเซ่ทีมชั้นนำในลีกสูงสุดเดนมาร์กเสริมแกร่งทีมล่าแชมป์ในฤดูกาลหน้าโดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวว่า BG ปทุมทำการยื่นข้อเสนอในการที่จะคว้าตัวนิโคลัสมิเคลสันไปแล้วในครั้งนี้หลังจากนี้ไปต้องอย่าจับตาอนาคตของลูกโซ่นิโคลัสมิเคลสันวิงแบ็กพลังม้าทีมชาติไทยให้ดีทั้งนี้สโมสร OB โอเดนเซ่ทีมชั้นนำในลีกสูงสุดเดนมาร์กร่วงตกชั้นต้องไปเล่นในลีกรองของญี่ปุ่นในฤดูกาลหน้าส่งผลให้ทีมจำเป็นต้องลดค่าใช้จ่ายด้วยการปล่อยตัวผู้เล่นออกจากทางทีมไปโดยหนึ่งในนั้นก็คือลูกโซ่นิโคลัส มิเคลสันวิงแบ็กพลังม้าทีมชาติไทยในครั้งนี้นั่นเองครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงช็อตวินาทีสุพนัทเหมือนตาหลุดเดี่ยวมีส่วนทำ1ประตูต่อหน้าประธานเลสเตอร์เลยนะโดยการนี้ทุก สุพนัทเหมือนตานะฮะเจ้าหนูวันเดอร์คิดวัย 21 ปีกองหน้าวันเดอร์คิดของเมืองไทยเกือบจะมีชื่อขึ้นบนสกอร์บอร์ดแล้วในลีกสูงสุดของเบลเยียมหลังได้จังหวะหลุดเดี่ยวเข้าไปดวลตัวต่อตัวกับนายด่านของเวสเทเวริโอโดยจังหวะแรกยิงเข้ายิงเบาไปหน่อยก่อนจะไปติดเซฟในครั้งนี้ จังหวะที่ 2 สุพนัทหลุดเดี่ยวอีกครั้งแต่ทว่านายด่านเวสเตอริโอก็ปฏิกิริยาไววิ่งออกมานอกกรอบตัดบอลไว้ได้ทันสุพนัทเหมือนตาเกือบจะได้มีโอกาสในการทำประตูไปอย่างหวุดหวิดในครั้งนี้เพิ่มเติมนะส่วนจังหวะที่ 3 สุพนัทไม่พลาดเอาบอลลงอย่างเหนือชั้นมีส่วนช่วยให้ OH รวนได้1ประตูสร้างโอกาสให้กับเพื่อนเข้าจบสกอร์ซึ่งหากเพื่อนยิงในจังหวะแรกที่กำลังอยู่หน้าปากประตูจะทำให้กลายเป็นแอสซิสต์ของสุพนัททันทีแต่ถ้าว่าเพื่อนร่วมทีมหลังจากที่รับบอลจากสุพนัทแล้วกลับตัดสินใจจ่ายบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมอีกหนึ่งคนก่อนที่จะยิงไปชนเสาและบอลก็เด้งกลับมาหาเพื่อนร่วมทีมที่สุพนัทจ่ายบอลไปให้ในตอนแรกและก็ยิงเข้าประตูไปซึ่งสุพนัทก็มีส่วนช่วยให้ OH ได้ประตูในครั้งนี้ โดยเกมนี้สุพนัทเหมือนตาและคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ได้เดินทางเข้าไปชมเกมติดขอบสนามในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยรวมเกมนี้สุพนัทเหมือนตาทำได้ดีการวิ่งหาลายหาตำแหน่งทำได้ดีเป็นอย่างมากขาดเพียงแค่เรื่องของการจบสกอร์ในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะเป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้เริ่มเข้าฝักแล้วเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอาร์ยังไงเปิดผลงานเทพมุ้ยกับการยิงประตูให้ทีมชาติไทยตลอด 10 ปีหลังมานี้โดยเรามาเปิดทางด้านของสถิติธีรศิลป์แดงดากับผลงานในสีเสื้อของทีมชาติไทยตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาก่อนที่จะเตรียมนะฮะลุยศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กรุ๊ป 4 นัดที่ 5 และก็ 6 ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งงานนี้เทพมุ้ยในวัยย่าง 36 ปี ถือว่าเป็นการ comeback ช้างศึกคนแรกในรอบ 6 เดือน หลังจากเกมล่าสุดที่ลงสนาม คือเกมที่ทีมชาติไทยบุกไปเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ 3-1 เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งเกมวันนั้นเทพมุ้ยก็ลงมาเป็นตัวสำรองก่อนจะทำแอสซิสต์2แอสซิสต์ให้กับทางทีมได้อย่างยอดเยี่ยม และครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการได้ร่วมงานกับทางด้านของมาสดาอิชิอิเป็นครั้งแรกกันอีกด้วย โดยผลงาน 10 ปีที่ผ่านมาของธีรศิลป์แดงดากับทีมชาติไทยมีดังต่อไปนี้ ปี 2023 ลงเล่น 8 นัด ยิงไป 6 ประตู ปี 2022 ลงเล่น 9 นัด ยิงไป 7 ประตู ปี 2021 ลงเล่น 6 นัด ยิงไป 4 ประตู ปี 2019 ลงเล่น 9 นัด ยิงไป 3 ประตู ปี 2018 ลงเล่น 4 นัด ยิงไป 0 ประตู ปี 2017 ลงเล่น 6 นัด ยิงไป 2 ประตู ปี 2016 ลงเล่น 13 นัด ยิงไป 6 ประตู ปี 2015 ลงเล่น 8 นัด ยิงไป 4 ประตู ปี 2014 ลงเล่น 1 นัด ยิงไป 0 ประตู และปี 2013 ลงเล่น 5 นัด ยิงไป 1 ประตู รวมแล้ว 69 นัดที่ลงเล่นกับนั่นของทีมชาติไทย เทพมุ้ยยิงไปทั้งสิ้น 33 ประตูในครั้งนี้เลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้พี่มุ้ยถือว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมจริงๆ ก็ขอให้พี่แกนั้นอยู่ช่วยจนจบนะฮะ 2 แมตช์ในครั้งนี้ก็แล้วกัน ยังไงก็ไปให้กำลังใจทีมชาติไทยกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงช้างศึกตบเท้ารายงานตัวเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเตรียมที่จะบู๊จีนสิงคโปร์ในศึกคัดบอลโลกนะ ซึ่งงานนี้มาสดาอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยนำ 25 ขุนพลรายงานตัวเพื่อจะเตรียมทีมก่อนทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดที่ 5 และก็ 6 ในครั้งนี้ โดยกันนี้เมื่อวันนี้เวลา 12:30 น.ณ โรงแรมโนโวเทล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตฟุตบอลชายทีมชาติไทยเดินทางมารายงานตัวเพื่อจะเตรียมเก็บตัวนะฮะทำการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกรุ๊ป 4 matchday ที่ 5 และก็ 6 ที่จะพบกับจีนและก็สิงคโปร์โดยมีนักเตะรายงานตัว 25 คนขาดเพียงแค่เอเรชเดเราะและก็สุภโชคสารชาติที่จะตามมาสมทบกันในภายหลังจากการรายงานตัวในครั้งนี้มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมก็ได้มอบหมายดร.ชาญวิทย์ผลชีวินอุปนายกสมาคมและก็ฐานะท่านประธานที่ปรึกษาฝ่ายเทคนิคพร้อมด้วยปิยพงษ์ผิวอ่อนฝ่ายเทคนิค และก็หม่อมหลวงกิติบดีประวิตรสภากรรมการเข้ามาให้กำลังใจสนับสนุนการทำงานของทีมและก็ดูความเรียบร้อยในครั้งนี้ด้านของมาสดาอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่เผยถึงความพร้อมในครั้งนี้เราเตรียมตัวมาแล้วและเราก็จะนำสิ่งเหล่านี้มาเพื่อจะเตรียมความพร้อมสำหรับการเจอกันจีนอีกครั้งจากที่เราไปดูตามสถานต่างๆมีการศึกษาข้อมูลและก็ดูฟอร์มการเล่นนักเตะแต่ละคนมีการคุยกับท่านประธานสโมสรและก็เฮดโค้ชแต่ละทีมรวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องเราก็เลือกนักเตะดีที่สุดในครั้งนี้และก็เตรียมตัวให้พร้อมที่สุดในการเจอกับจีนและก็สิงคโปร์ในครั้งนี้ นี่คือการ เรียกนักเตะที่ดีที่สุดเข้ามาในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ ความคิดของผมคือเรามีช่วงระยะเวลาในการซ้อมน้อย และการจะทำความเข้าใจแทคติกในระยะเวลาอันสั้น เราก็ต้องฐาน ที่มั่นของเราทำงานเหมือนอันดับแรกก่อน และเลือกจุดนี้มาก่อนในการเข้าแคมป์ในครั้งนี้ ถ้าพูดถึงในรายการของโจทานเข็มดีและก็เอกนิษฐ์ปัญญา ทั้งสองคนไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ทั้งสองมีรายชื่อใน 50 ตัวใน 50 คนที่เราเรียกตัวไปแล้ว แต่ผมมองว่าการเรียกตัวเข้าแคมป์ในครั้งนี้ คือต้องเลือกคนที่เคยซ้อมกับทีมและเข้าใจแทคติกมากกว่าเลือกนักเตะ นี่คือสิ่งที่มีส่วนมากกว่า ทั้งสองคนที่ยังมีโอกาสติดทีมชาติ และเขาก็มีชื่อในการจะเรียกตัวนักกีฬา 50 คนในรอบนี้อยู่แล้ว แต่ผมก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะฮะ ทีมชาติไทยฟูลทีม และนี่ก็เป็น ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ